โอ้ย ลองห้วยไปเลยแล้วครับ โอ้ย สัญญาณ ในหุบเข้าบางทีมันก็คาดคาดให้ครับ อันนี้ก็ตัดไป ก็พยายามจะต่อให้ดูกันครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ย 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 เราเหลวจางไม่ได้เดินไปอุ้ยไปอุ้ยอุ้ย อุ้ยก่อกำเลยพอน้ำ คอยไปเลยแควไปอุ้ย โอ้ย โอ้เป็นแก่นไม้เพียบเลยครับตรงต้นตรงนี้ ว้าวโอ้ยอ๋อ โอ้ย อดีตดูร่องรอยน่าจะลากไม้มา แล้วก็มาช่วงตรงนี้ครับแล้วก็ลากลงไปต่อครับ อุ้ย ดูร่องรอยครับเศษไม้ ไม้บ้องเพ่ครับไม้บ้องไม่สามารถลากได้ครับเดี๋ยวไม้หยิกช้างแล้วก็คือ แต่งน้องทิ่มน้องช้างก็คือน้ำหนักหมาครับ อุ้ย ต้องหาวิธีแก้ห้าต้องช่วงออกทันทีครับลงบนลาบนหินไม่ได้ครับลื่นไล่ครับ ทิ่มจางแต่งจาง ตำจางครับไม้ตอนเป็นตันๆครับ ช้างขาหักแข็งหักได้ครับอันตรายต้องปลดแล้วก็คุยลงครับ นี่คือ บรรพบุรุษ ทำไว้ให้ดูครับแล้วก็ช้างไม่อันตรายครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เออย่างไหม ฮะ โอ้ยเรา ไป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 ถึงยาเลยนี่ไป โอ้ยนี่อ๋อ โอ้ยโอ้ยาครับโอ้ ยั่วทั้งเว ตอนตอนถาทากล้วยน้ำวาโยกล้วยปลา โอ้ย ไปโอ้ยไปโอ้ยไปโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไปลูกไปไปไป ไปถึงย่าแล้วไป เฮ้ย ไหนโต มา น่ายายาอย่างนี้ ไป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  ไปถึงดองยาแล้วไป ฮะ ไม่รู้ใครเนี่ย ฮะ ไม่รู้นะจะได้ยินเสียงแววแวว โอ้ย โอ้ย ไปยาอยู่หน่อยไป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  โอ้ย มันไม่ขึ้นหายากนะ
ลำใหญ่ขึ้นแทน
ฮะ
นั่นมัน
เออ โอ้ย ท้า ท้าปลา ตัวท้าปลา โอ้ย ก๊อบเลือดเกาหลีมาเลย แต่คนน่ากลัวว่ะ คนน่ากลัวกว่าเยอะ นี่ใบหูจางลายแล้วนี่ มันเป็นแท่นนี่ ไม่บาเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยไปนี่ร้องน้ำร้องบางไป ถึงดองยาแล้ว อุ้ยอุ้ยคว้าเลย คว้าอุ้ย โอ้ คว้าเอ็ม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 คว้าเมื่อเอ็ม คว้าเมื่อเอ็ม คว้ามาโอ้ย คว้ามาคว้าคว้าคว้า ถึงย่างไอ้เจ้า นูบานูยั่วไป คว้าเมื่อเอ็ม ไปลำบนนูว่าผม ถอยคว้าน้ำมันทรายจาง
ตู้เหลา
ฮะ
เดี๋ยวลำตู้เหลา
นูว่าตัวลำบน มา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 กุ้มมากุ้ม เออ เอา นี่รอยหมูนี่วะนี่
มึงเพี้ยนไหนเนี่ย
อ๋อนี่หมูจริงอะนี่
นั่นเลยนะ
นี่รอยหมูรอยคนวะ
มู่กันเดียว
โอ้คนคน
คนอย่างคลิปมานี่มึง
ฮะ
อย่างคลิปขึ้นหัวยาว
นี่รอยเยียบเฮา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 
คลิปขึ้นหัวยาวมึง
เอากุ้มมากุ้มกุ้มกุ้มมากุ้ม
ที่ลำต้นนั้นได้
ห้อยกุ้มหาปะ หาปะเร็ว
นั่นลำต้นนั้น
ถอยหน่อยขึ้นไปลำที ถอยกุ้ม อืม
จริงๆเลยคือลำตู้อีก ลำนั้นด้านน้ำมัน โอ้
ไปกว่าอุ้ย
โอ้ยขึ้นต่างนี่อ่ะ
ฮะ ลำสั้นๆนั่นจริงอะเนี่ย แล้วโต้โต้ลำบนนู้นลำลำลำดิมัวติดไว้ให้ลงไว้คือไอ้มันขึ้นปลาปลากว่านะ นะ ถึงย่างไงเนี่ย
หลังข้าง
เออ
เนี่ยเอ็นเลย
ฮะ
เอ็น
อืม โอเคครับเดี๋ยวก็ย่าลำช้างก่อนครับต้องหวังต้อง ต้องก็ระยัดจบการไล่รถครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะ